5-7 วันนะครับ แล้วก็ห้องประชุมนี้นะครับเสร็จวันที่6เมษายนท่านประธานครับซึ่ง เวทียกเลิกไปนะฮะ ก็จะ เสาเข็มก็จุดที่1ครับรูปที่เรา
ครับเอาได้
ข้าม
ได้ครับ
ที่เราก็
โอเคนั่นแหละ
หน้ามันก็คือประธานแต่ละท่านนะครับก็จุดที่2เลยนะฮะประธานเนี่ยจะ
ปัจจุบันปัญหาการจราจรในเขตเมืองอยุธยามีความหนาแน่นมากขึ้น ส่งผลกระทบต่อการจราจรบริเวณถนนเลี่ยงเมืองอยุธยา ไม่สามารถรองรับความต้องการของผู้ใช้ถนนได้เพียงพอ จึงเกิดปัญหาความแออัดขึ้นในการสัญจร บริเวณถนนเลี่ยงเมืองอยุธยา กรมทางหลวงโดยสำนักสำรวจและออกแบบ จึงได้ว่าจ้างกลุ่มบริษัทที่ปรึกษา ให้ดำเนินโครงการจ้างวิศวกรที่ปรึกษาสำรวจและออกแบบทางหลวง 4 ช่องจราจร เพื่อแก้ปัญหาความแออัดในการสัญจร บริเวณถนนเลี่ยงเมืองอยุธยา โดยการดำเนินโครงการครอบคลุมพื้นที่ทั้งหมด 2 อำเภอ 7 ตำบล รวมระยะทางประมาณ 9.401 กิโลเมตร สำหรับรูปแบบการพัฒนาโครงการแบ่งออกเป็น 3 ส่วน ได้แก่ 1. รูปแบบการปรับปรุงทางหลวงโครงการดำเนินการขยายเป็น 4 ช่องจราจร โดยบริเวณกิโลเมตรที่ 0+000 ถึงกิโลเมตรที่ 1+500 ออกแบบเป็นเกาะกลางแบบก่อยก เพื่อให้ความกว้างสอดคล้องกับสะพานยกระดับข้ามทางแยกบ้านกรด ส่วนบริเวณกิโลเมตรที่ 1+500 ถึงกิโลเมตรที่ 9+400 ออกแบบเป็นเกาะกลางแบบกดเป็นร่อง มีความกว้างของช่องจราจรช่องละ 3.50 เมตร พร้อมไหลทางด้านนอกกว้าง 2.50 เมตร และไหลทางด้านในกว้าง 1.50 เมตร 1. จุดตัดทางหลวงหมายเลข 356 กับทางหลวงหมายเลข 32 จุดเริ่มต้นโครงการออกแบบเป็นสะพานยกระดับแบบเชื่อมโดยตรง 2. จุดตัดการออกแบบเป็นสะพานยกระดับแบบเชื่อมโดยตรง ระดับ 2 และ 3. จุดตัดทางหลวงหมายเลข 356 ข้ามคลองบ้านกรด โดยโครงสร้างรูปแบบสะพานจุดตัดทางหลวงทางแยกทั้งหมด ออกแบบเป็นรูปแบบสะพานคอนกรีตอัดแรง และ 3. โครงสร้างสะพาน โดยโครงการได้มีการพัฒนาสะพาน 3 แห่ง ได้แก่ 1. สะพานข้ามเพิ่มอีกหนึ่ง โดยออกแบบโครงสร้างสะพานเป็นรูปแบบสะพานคานยื่นสมดุล 2. สะพานข้ามทางรถไฟสาธารณะกิโลเมตรที่ 7+000 ออกแบบเป็นสะพานขนาด 2 ช่องจราจร โดยมีจุดกลับรถเชื่อมถนนท้องถิ่นเดิม นอกจากนี้ยังได้ออกแบบระบบระบายน้ำ ระบบไฟฟ้าส่องสว่าง เครื่องหมายและป้ายจราจร กลับรถใต้สะพานข้ามแยก กิโลเมตรที่ 0+000 +960 4. จุดกลับรถใต้สะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยารถขนาดเล็กช่องลอดสูงประมาณ 3.50 เมตร จุดสิ้นสุดโครงการกลับรถใต้สะพานข้ามแยกกิโลเมตรที่ 9+275 เพื่อให้ผู้ใช้รถใช้ถนน สำหรับการศึกษาด้านผลกระทบสิ่งแวดล้อมในขั้นรายละเอียดหรือ EIA ได้ทำการศึกษาครอบคลุม 4 ด้าน และติดตั้งตาข่ายใต้สะพานเพื่อป้องกันการร่วงหล่นของเศษวัสดุตกลงสู่แหล่งน้ำ ด้านคุณภาพอากาศ เสียง และความสั่นสะเทือน หลีกเลี่ยงการดำเนินงานในเวลากลางคืน โดยดำเนินการในเป็นประจำทุกวันอย่างน้อยวันละ 2 ครั้ง ด้านการคมนาคมมีจำนวนเท่าเดิมหรือเปลี่ยนแปลงน้อยที่สุด ด้านการควบคุมน้ำท่วมและการระบายน้ำ หลังจากผู้รับเหมาทำการก่อสร้างท่อระบายน้ำแล้วเสร็จ ต้องทำการตรวจสอบเศษดิน เศษพื้นที่ให้บริการได้รับทราบก่อน และดำเนินการเชื่อมต่อระบบให้ใช้ได้ภายในเวลาไม่เกิน 8 กรมทางหลวงได้จัดให้มีการรับฟังความคิดเห็นของประชาชน และผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกภาคส่วนต่อเนื่อง ตลอดระยะเวลาการศึกษาโครงการ เพื่อให้สามารถติดตามความก้าวหน้าโครงการได้โดยสะดวก และนำข้อคิดเห็นต่างๆ ไปประกอบการศึกษา
ผมประกาศชัยแสงครับ รับหน้าที่เป็นพิธีกรในวันนี้ครับโอกาสนี้ครับขออนุญาตเรียนเชิญท่านไพรัตน์เพชรยวนครับรองผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับให้เกียรติขึ้นบนเวทีเพื่อรับฟังการกล่าวรายงานและกล่าวเปิดงานครับขอเรียนเชิญครับ
เพชรยวนรองผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยา กระผมในฐานะผู้แทนกรมทางหลวงและคณะผู้ศึกษาโครงการ ขอขอบพระคุณท่านไพรัตน์ เพชรยวน รองผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ที่กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานสำรวจและออกแบบทางหลวง4ช่องจราจร บนทางหลวงหมายเลข 356 หรือทางเลี่ยงเมืองอยุธยาด้านใต้ในวันนี้ เป็นทางหลวงขนาด 2 ถึง 4 ช่องจราจร โดยเส้นทางส่วนใหญ่มีขนาด 2 ช่องจราจร เริ่มต้นอำเภอบางปะอิน และสิ้นสุดทางหลวงหมายเลข 347 อำเภอพระนครศรีอยุธยา จังหวัดพระนครศรีอยุธยา สภาพผู้ใช้ทางไม่ได้รับความสะดวกในการเดินทาง จึงต้องแก้ไขปัญหาดังกล่าว เพื่อช่วยให้การเดินทาง การท่อง ให้ดำเนินการสำรวจและออกแบบทางหลวง 4 ช่องจราจรบนทางหลวงหมายเลข 356 ทางเลี่ยงเสนอสรุปผล การศึกษาทั้งในด้านวิศวกรรม ผลการศึกษาด้านสิ่งแวดล้อม มาตรการป้องกันแก้ไขและลดผลกระทบสิ่งแวดล้อมของโครงการ ผลการดำเนินงานการมีส่วนร่วมของประชาชน พร้อมทั้งเปิดโอกาสให้ ผู้เข้าร่วมประชุมและเสนอได้เสนอความคิดเห็นและข้อเสนอแนะอันเป็นประโยชน์เพิ่มเติม ให้สอดคล้องกับความต้องการของท้องถิ่นมากที่สุด บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว กระผมขอเรียนเชิญท่านไพรัตน์ เพชรยวน รองผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยาให้เกียรติกล่าวเปิดการประชุมสัมมนาต่อไปขอ
ท่านเป็นประธานในพิธีเปิด การประชุมสรุปผลการศึกษาโครงการ จ้างวิศวกรที่ปรึกษาสำรวจและออกแบบบนทางหลวง 4 ช่องทางบนทางหลวงหมายเลข 356 หรือทางเลี่ยงเมืองอยุธยาทางด้านใต้ในวันนี้นะครับ ก็ตามที่ได้ กล่าวมานะครับก็ได้รับทราบว่าตอนนี้กรมทางหลวงนะครับ ก็มี นโยบายนะครับในการที่จะขยายเมืองนะครับ โดยเฉพาะเส้นทางเลี่ยงเมืองนะครับของจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ เราจะเห็นได้ว่าการคมนาคมของเราเนี่ยมีความหนาแน่น นะครับข้างโดยเฉพาะ ในเขตชุมชนเมือง นะครับ และตอนนี้
อีกหนึ่งท่านครับในโอกาสนี้ครับขออนุญาตเรียนเชิญท่านด้านหน้าเวทีสักเล็กน้อยครับแล้วก็ร่วม ถัดไปจะขอเรียนเชิญทางคณะที่ปรึกษานะครับร่วมถ่ายภาพกับทาง ผู้แทนทาง
ท่านครับในโครงการนี้มันมีได้ประโยชน์ยังไงกับผู้สัญจรทางจราจรครับ
ครับเป็นโครงการ ออกแบบศึกษาออกแบบเพื่อรองรับการขยายตัวของเมืองอยุธยานะครับ ก็ การปริมาณจราจรบนเส้น366ก็มีการ เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับ ทางกรมทางหลวงจึงเล็งเห็นถึงความสำคัญเลย ศึกษาออกแบบแล้วก็พัฒนาโครงการนี้เพื่อรองรับการขยายตัวของปริมาณจราจรบนเส้นนี้ครับ
ครับมีทั้งหมดกี่เส้นสายนะครับประมาณกี่กิโลครับ
ประมาณ 9.4 กิโลเมตรนะครับจากจุดเริ่มต้นโครงการที่บริเวณจุดตัดหมายเลข 32 จนไปจบสิ้นสุดโครงการหมายเลข
ก็เรียน สำหรับ
347 นะครับ ตัด
การประชุมสัมมนาครั้งนี้ก็
347 ครับ
เริ่มตั้งแต่ประมาณเท่าไหร่
เป็นครั้งที่3 นะครับ ก็เป็นการประชุมเพื่อสรุปผลการศึกษาโครงการ
เริ่มตั้งแต่เมื่อไหร่ เริ่มโครงการ
หมายถึงเริ่มโครงการใช่ไหม
แล้วก็เพื่อจะรับฟังความคิดเห็นแล้วก็ข้อเสนอแนะเพื่อนำไปปรับปรุงให้มัน
เริ่มโครงการคาดว่า จะเริ่ม การก่อสร้างได้ ถ้าได้รับงบประมาณอย่างเร็วเร็วที่สุดก็ประมาณปี 2572 ครับ
ก็อย่างที่ทราบนะครับว่ากลุ่มบริษัทที่ปรึกษานี้ก็จะประกอบ
ต้องใช้งบประมาณ
ที่
ด้วย
ประมาณเท่าไหร่
คาดว่า
3 บริษัทก็คือ Civil
ตอนนี้งบประมาณ
Design
อยู่ระหว่างการศึกษาออกแบบขั้นสุดท้ายนะครับหลังจากการนำเสนอ
Consultant บริษัทด้านวิศวกรรมนะครับ แล้วก็บริษัท
สรุปผลโครงการในวันนี้นะครับก็จะนำผล
วิศวสิ่งแวดล้อม และบริษัท Open Professional
การรับฟังความคิดเห็นของ
ด้าน ร่วม
ผู้เข้าร่วมประชุมเนี่ยครับ
โดยวัตถุประสงค์
นะครับถ้าเกิดมีข้อคิดเห็นเพิ่มเติมก็จะนำไปปรับในการศึกษาออกแบบ แล้วก็กรมทางหลวงก็จะและทางบริษัทที่ปรึกษาก็จะนำมาเพื่อประมาณ
เพื่อพัฒนาทางหลวงให้มีมาตรฐานตามเกณฑ์
คิดราคาและประมาณราคาออกมาเป็นราคาสุดท้ายนะครับ
ที่กรมทางหลวงกำหนดแล้วก็เพิ่มประสิทธิภาพ
เบื้องต้นตอนนี้ ราคาตกอยู่ประมาณ 2,000 ล้านครับ
สามารถรองรับปริมาณจราจรเพิ่มขึ้นในอนาคตแล้วก็ลดปัญหาการจราจร
รวมสะพานข้ามทั้งแม่น้ำเจ้าพระยาและสะพานทั้งหมด
ในตัวเมืองพระนครศรีอยุธยานะครับ
ครับ
แล้วก็เพื่อศึกษาสภาพสิ่งแวดล้อมใน มาตรการการป้องกันแก้ไข และก็ลดผลกระทบสิ่งแวดล้อมแล้วก็รับฟังความคิดเห็น